Oh, yeah.
ใช่สิอะไรรายการอะไรชื่อโปรโมทรายการยอ
ผู้จัดทางย่าไม่เหรอครับ
ดอกไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ไหน แต่ใจได้ให้ใครและฉันจะอยู่อย่างไรจะขอพรจากฟ้าข้อหนึ่งได้จะขอเธอกลับมาอย่าให้ไปรักใคร เพียงแค่ฝนตกลงที่หน้าต่างในบางครั้ง เพียงแค่ฝนตกลงในวันหยุดในตอนเช้า และมันก็อาจจะมีนิดเดียว ที่คิดถึงเธอ และมันก็อาจจะเป็นอีกครั้งเดียว ที่บอกรักเธอ เพียงแค่ฉันก็ไม่รู้ว่าทุกๆวันไม่ได้ใจก็แล้วไม่ได้พอจะกันมันกันไปบนท้องฟ้าหยดน้ำค้างตกกระทบในตาฉันไม่ได้ว่ามันจะเป็นยังไงจะไม่มีเธอมันกันไปนั้นมันก็คงไม่ได้เท่าไรแต่สุดท้ายแดดยามเช้าก็ไม่สดใสเพียงแค่ฝนตกลงที่หน้าต่างในบางครั้ง เพียงแค่ฝนตกลงในวันหยุดในตอนเช้า มันก็อาจจะมีนิดเดียว ที่คิดถึงเธอ และมันก็อาจจะเป็นอีกครั้งเดียวก็ที่ยังคิดและมา แต่สุดท้ายการเวลาก็บอกฉันว่าเธอนั้นไม่ใช่ทุกอย่างและฉันก็ไม่ต้องการเธอในตอนนี้ก็มีแค่เพียงฝนมาอยู่กับฉันในวันที่เธอมาแทนที่ฉันในตอนอากาศในเบีย เพียงแค่ฝนตกลงที่หน้าต่างในบางครั้ง เพียงแค่ฝนตกลงในวันหยุดในตอนเช้า และมันก็อาจจะมีนิดเดีย ที่คิดถึงเธอ และมันก็อาจจะเป็นอีกครั้งเดียวที่จะบอกรักเธอ และเพียงแค่ฉันก็ไม่รู้ว่าทุกๆวันมีแต่เธอก็เลยมาเลยพอทุกครั้งมันกันไปบนท้องฟ้าหยดน้ำค้างตกกระทบในตาฉันไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงจะไม่มีเธอมันกันไปนะมันก็คงไม่ได้เท่าไรแต่สุดท้ายแดดยามเช้าก็ไม่สดใส เพียงแค่ฝนตกลงที่หน้าต่างในบางครั้ง Oh baby
ขอต้อนรับพี่ๆนะครับ The TOYS
ว้าว
สวัสดีครับพี่ๆครับ สวัสดีครับ
โหลูกโป่งเยอะมากเดี๋ยวกันนะ
เพลงที่จบไปนะครับ
ต้องพากัน
ก่อนฤดูฝนนะครับแหม
โหย
คำถามแรกที่อยากจะถามเลย
รู้สึกยังมันอะไรกันมัน
ตอน
เออพูดอะไรอะร้องอะไรไปอะคะ
ไม่ใช่ครับเขาแรป
อะไรนะ
เอ่อ
สุดยอดมากคุณ
ลองเอาช้าๆหน่อยได้ไหมอยากรู้ว่า
เออมันร้องว่าอะไรอ่ะ
ร้องว่าอะไรอะ
เพียงแค่ฉันเองก็ไม่รู้ในทุกๆวันที่มีแต่เธอยังคงละเมอทุกครั้งที่มองขึ้นไป
เอาแบบเร็วๆสิเร็ว
เพียงแค่ฉันก็ไม่รู้ว่าทุกๆการมีแต่เธอก็ละเมอและพอทุกการมันขึ้นไป
เวลาเวลาเวลาอยู่บ้านพูดอย่างนี้กับพ่อแม่ไหมหรือว่า
เฮ้ยโอ้โห ลิ้นดีมากอะน้องเลย
ก็
เอาเวลาอยู่บ้านพูดอย่างนี้กับกับที่บ้านไหมกับแฟนพูดอย่างนี้ไหม
พูดไวป่ะครับพูดไวอย่างเงี้ย
ก็ปกติเป็นคนพูดเร็วอยู่แล้วครับ
อ๋อพูดเร็วอยู่แล้ว
เออเออแต่แบบพูดเร็วอย่างนี้แล้วมันมันเท่อะเออเมื่อกี้เนี่ยทั้งสตูดิโอแบบอ้าปากค้างอ๋อจริงๆถ้าคุณดูในงานของเขาเนี่ยเขาก็จะร้องแบบสไตล์ประมาณนี้อยู่แล้วนะครับ
เท่ดิพี่ ถูกต้องครับผม
นะบุญสูงเนินคือนามสกุลเป็นอะไรกับพี่เจินเจินนะฮะ
หลานครับผม
เป็นหลานที่แท้เลย
ๆเป็นหลาน
ใช่ครับ
หลานทางไหนอะคะเป็นอานะป้าลุง
หลานแท้ๆของป้าป้าเจินป้าเจิน
ป้าเจิน
ออกพระ
ครับ
ร้องเพลงพระเจินได้ไหม
เจิญ
ต้องสู้อ่ะ
ร้องไม่ถึงอะ <laughs> เสียงสูงเกิน
เคยลองไหมเคยลองไหม
เคยแต่ว่าไม่ไหวเอาเสียงสูงมากเลยครับ
เออ เออต้องต้องสู้
ไม่ถ้าถ้าของป้าเจินไม่ไหวของคุณแม่ไหมล่ะคะ
ของแม่ของแม่
เออ
คุณแม่นิตยา
ร้องได้
เออ
ในเราของของคุณแม่หน่อยได้ไหม
ต่อจากนี้เราอย่าได้เจอกันขอให้มันจนเป็นวันสุดท้าย รู้ดีว่าไม่มีความหมาย และสุดท้ายเราก็ต้องตัดใจ
อ่
นี่นะครับ
เป็นผู้ชายเสียงหวานมาก
า นี่
สุดยอดมาก
ก็ให้ฝากผลงานนิดนึงหน่อยดีกว่านะครับตอนนี้ติดตามได้ที่ไหนอะไรยังไงบ้างครับ
ครับผม ก็ตอนนี้ครับมีเพลงก่อนฤดูฝนครับที่เพิ่งเล่นไปเมื่อสักครู่เมื่อกี้ครับ
ใช่แล้วครับผม
ก็สามารถติดตามได้ที่ YouTube ของ What the Duck ครับ
ครับ
แล้วก็อีกเพลงหนึ่งอะไรนะครับหน้าหนาวที่แล้ว
หน้าหนาวที่แล้วครับ
หน้าหนาวที่แล้วแล้วจะมีเพลงเกี่ยวกับฤดูร้อนไหม
คงไม่มีแล้วฮะ
ไม่มีนะครับ เอาทุกฤดูเลยนะครับเพลงของ
เออ
ไม่ไหวแล้ว
เขาเนี่ย